อาจารย์ ไปเที่ยวบ้านแม่ชีไหม
ก็รับงานไว้แล้วเนี่ยแม่
เหรอ
เจ้าอาวาสให้ไปแสดงธรรม วันที่ 10แล้วก็วันที่ 14ก็มีงานอยู่นี่
อ๋อ
งานยาวเลยนะแม่ ถ้าไปก็ งานวันที่ 9 10 12 13 14 15
ไปไม่ได้อะทางนั้น
ไม่ได้เลย แต่ผมไม่ได้ยึดติดในเรื่องงานอะไรนี่หรอกแม่
ใช่
ไม่ยึดติดหรอก ผมไปได้ตลอด ผมก็ไม่ยึดติดหรอก แต่ว่า มันติดหนี้เขาหน่อยนี่
ไม่มีใคร
ติดหนี้แม่1,000ผมก็เลยต้อง
โอ้ยเรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกกี่ปีก็ช่างมันไม่ได้ก็ช่างเถอะไม่ชีไม่ว่าอะไร
เวลาเราติดหนี้แล้วมันไม่สบายใจนะ
โอ้ยไม่ต้องคิดอะไรเรื่องนั้น
นี่ก็มีอยู่200ว่าจะ ให้ไปก่อนเหลืออีก
โอ้ยไม่ต้องหรอกอาจารย์ไม่ต้องไปคิด
800 ถ้าไปก็
ไง
มันก็ ถึงงานอีกแล้วแม่
นั่นแหละ แสดงอาจารย์แดงบอกว่า เมื่อวานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโยมก็ไปทำบุญไม่มีพระสักองค์ เลยไม่ได้ทำว่างั้น
ทำยังไงล่ะ
อาจารย์เข้า อาจารย์ไม่รับปากเข้าไปรับจะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีพระ โยมไปทำบุญไม่มีพระว่า
เดี๋ยวอาจารย์หนูก็มาวันนี้แหละแม่ โทรไปถามแกแล้วเดี๋ยวแกก็มาวันนี้
ไม่ชีก็ว่าอาจารย์แดงทำไมไม่รับเขาไม่ได้มา ทำบุญกับโยมเขามาทำบุญกับพระแต่ไม่มีพระ <laughs> เขาก็ไป
ก็โทรบอกโยมนั่นแหละเดี๋ยวโยมแกก็มาเดี๋ยว จะมาบอกที่อยู่เขา วันที่13กันนี่ก็มีงาน ต้องไปเป็นพิธีกรงานยกช่อฟ้าให้เขาอีกนี่ ที่ประกาศเป็นพระป่าแต่ละวันจ้ะ
วันที่13พระป่าที่พากัน
ที่13 ต้องไปเป็นพิธีกรอีกแล้วก็
อ๋อ
เขาก็เลย
ไม่รู้เขาจะกลับวันไหนก็ไม่รู้
หลังสงกรานต์นะ น่าจะหลังสงกรานต์แหละแม่รถมันเยอะ อากาศมันร้อนมันก็หาที่อยู่ยาก
ปลานิลมันตายอาจารย์
ไหน
นั่น ปลานิล หรือว่ามัน ร้อนมากหรือว่ามันมาจากสระโน้นแล้วก็มาตายสระนี้ น้ำมันมีอยู่ในท่อนั่นนะมันทะลุไปสระนี้
น่าจะร้อนมากเลยแม่ ขนาดเราก็ยังหาที่อยู่